ฉันขอเข้าไปนั่งในห้องทำงานบอสวันหนึ่งได้ไหมคะ
เธอหมายความว่ายังไง แม่บ้าน นี่ทำไมเธอยังไม่กลับบ้านอีกเนี่ย
บอสคะ ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องค่ะ ฉันขอเข้าไปนั่งในห้องทำงานบอสวันหนึ่งได้ไหมคะ
เธอหมายความว่ายังไง
ลูกสาวฉัน อยากมาดูที่ทำงานของฉันค่ะ
ก็ได้
ขอบคุณนะคะ
ตามฉันมา เฟิร์น เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอใส่ชุดนี้มานะ แล้วโต๊ะตรงเนี้ยก็มาใช้ได้เลย
ขอบคุณค่ะบอส
คุณแม่คะ คุณแม่พาหนูมาที่ทำงานของคุณแม่แบบนี้ เจ้านายของคุณแม่ไม่ว่าหรอคะ
ไม่ว่าหรอกจ้า
เอ้าผู้จัดการเฟิร์น คนนี้คือลูกสาวที่เคยเล่าให้ฟังใช่ไหม
ใช่ค่ะบอส
น่ารักมากเลย ปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
7 ขวบค่ะ
ถ้าเบื่อห้องแม่เนี่ยมาเล่นห้องน้าได้นะ ห้องน้าอยู่ข้างๆเนี่ย
ค่ะ
ขอตัวกันนะคะ ไปเข้าห้องคุณแม่กันดีกว่า
ว้าว ห้องทำงานของคุณแม่ใหญ่อย่างที่คิดไว้เลย ใหญ่กว่าห้องนอนเราอีก
มาค่ะ ลูกชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ที่แม่ทำงานเลิกดึกเนี่ยเพราะว่าแม่เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งรู้ไหม
แม่คะหนูขอไปเข้าห้องน้ำได้ไหมคะ
ได้สิคะไปเดี๋ยวแม่พาไป
ไม่เป็นไรค่ะ เมื่อกี้หนูเพิ่งเดินผ่านห้องน้ำหนูไปเองได้ค่ะ
ได้ค่ะถ้างั้นรีบไปรีบมานะคะอย่าไปกวนพี่ที่เขาทำงานอยู่นะ ไปค่ะ
เอ้าน้องแพรวา
นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ
หนูขอบคุณนะเรื่องอะไร
หนูรู้ความจริงหมดแล้วค่ะว่าแม่หนูเป็นแค่แม่บ้านเพราะแม่หนูอ่านหนังสือไม่ออกแม่ไม่ได้เป็นผู้จัดการ เพราะแม่อยากให้หนูไปหาหมอ หนูแอบมาดูแม่หลายครั้งแล้วค่ะ
ไอ้แม่บ้าน ขยะพวกเนี้ยทำไมไม่รู้จักเอาไปทิ้ง จะปล่อยให้เหม็นเน่าหรือไง
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบเอาไปทิ้งเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวก็ไล่ออกซะเลยนี่ วันนี้นี่ด้วย
ฉันขอเข้าไปนั่งในห้องทำงานบอสวันหนึ่งได้ไหมคะ
เธอหมายความว่ายังไง
ลูกสาวฉัน แกเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ หรือว่าโรคลูคีเมีย แกต้องได้รับการรักษา แต่ว่าแกไม่ยอมค่ะ เพราะว่ากลัวว่าฉันจะลำบาก ฉันก็เลยโกหกแกไปว่า ฉันได้เลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการ
ขอบคุณน้ามากๆเลยนะคะ ที่ให้แม่หนูยืมเสื้อของน้าใส่ ตั้งแต่หนูจำความได้ หนูมีแค่แม่คนเดียว แม่คอยปกป้องหนู ให้กินแต่ของดีๆ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆให้ ทำงานหนักหลายอย่างเพื่อหนู
นี่ค่ะคุณลูกค้า
ทำไมมึงมาช้าแบบนี้ มึงคลานมาแล้วไง
ขอโทษค่ะ
นี่มันเลทไปตั้งเท่าไหร่ละมึงเจอกูแน่
พอดีรถติดมากเลยค่ะคุณลูกค้าต้องขอโทษด้วยจริงๆนะคะ
รถติดมันก็เรื่องของมึง กูจะคอมเพลนมึง
แม่หนูเป็นคนประหยัด เวลาหิวแม่ก็จะกินแต่มาม่า เวลาเสื้อของแม่ตัวไหนขาด แม่ก็จะเย็บเอง เวลาแม่ทำงานหนัก แม่ก็ไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลย
แม่หนูมีลูกสาวแบบหนูเนี่ยคงภูมิใจน่าดูเลยนะ ตัวแค่เนี้ยแต่รู้เรื่องทุกอย่างเลย
คุณน้าคะ อย่าบอกแม่หนูได้ไหมคะ ว่าหนูรู้ความจริงหมดแล้ว
ได้สิน้าสัญญาน้าจะไม่บอกแม่หนู
ขอบคุณค่ะ แม่คะหนูมาแล้วค่ะ
มาแล้วเหรอลูก เดี๋ยวลูกนั่งรอแม่ที่ห้องนี้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่ไปหาเจ้านายแม่ก่อน
ขออนุญาตค่ะผู้จัดการ ผู้จัดการเป็นคนที่ทำยอดได้สูงสุดของปีนี้ นี่เป็นของขวัญแล้วก็โบนัสค่ะ แต่ที่พิเศษกว่านั้นนะคะ ผู้จัดการได้รับวันหยุดสุดพิเศษอีก1 สัปดาห์ สามารถใช้ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ
แย่ดีใจจังเลย แม่จะมีเวลาอยู่กับหนูแล้ว
เปิดดูข้างในสิคะ
ขอบคุณนะคะ
เที่ยงแล้วหิวกันหรือยัง เดี๋ยวฉันพาไปหาอะไรกิน
ดูละครจบแล้วเนี่ย อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราโดยการ
กดไลค์
กดแชร์
แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ บาย